สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri_Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้นะคะเราจะทำคลิป Random นะคะ มาเปิดใจคนไกลคนนั้นนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง คนที่คุณอาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอเขานานแล้วนะคะ อยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาสุขสบายดีหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกบอกฝากบอกคุณได้ เขาจะฝากบอกคุณว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดใจเขาผ่านไพ่กันนะนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่หน้า Channel นะคะ การอ่านไพ่ของเรายังคงเหมือนเดิมค่ะ เป็นพลังงานโดยรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ สามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ด้วยระหว่างคุณและเขานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเขาเริ่มจากใบแรกกันเลย คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ The Tower อืม เดี๋ยวมาดูคุณกันบ้างค่ะ แล้วตัวคุณล่ะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วตัวคุณล่ะ อืม ตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เด่นไปที่ชาวธาตุลมนะคะ อ่า แม่หมอไม่ได้เน้นเรื่อง อ่า ธาตุหรือราศีอะไรมากขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นธาตุและราศีที่ตรงกับคุณนะคะ ก็ไม่เป็นไร เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ อืม คนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเฉยๆ ไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ แต่การไม่ค่อยพูดของเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความคิดนะคะ เขาเป็นคนที่มีความคิด มีจินตนาการ ทำงานเก่ง และเป็นคนค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของ อ่า เหมือนกับเป็นคนจริงจังอ่ะ ใน ในทุกสิ่ง ทุก ทุกสิ่ง ทุกๆอย่างที่เขาทำ เป็นคนที่เหมือนกับไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉย เขาจะมีโปรเจกต์อยู่ในหัวเขาตลอดเวลาเลยนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเครียดง่ายได้ด้วยนะคะ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ ตอนที่มาพบคุณพ่อม่ายพ่อร้าง อาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว แล้วก็เลิกลาตัดจบกันไปนะคะ นะ ส่วนตัวคุณนะคะ คุณอาจจะ อ่า อืม มองว่าคุณและเขาในเวลานี้อาจจะห่างไกลกันนะคะ ยุติความสัมพันธ์กันมาแล้วพักหนึ่ง แต่ถามว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ไหม ยังคงคิดถึงเขาอยู่นะคะนะ คุณ เหมือนกับมีคนเข้ามาในชีวิตคุณใหม่ๆ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ให้ความสนใจ เพราะว่าคุณยังคงคิดถึงเขาอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีการติดต่อ ไม่ได้มีการสื่อสารใดๆนะคะนะ มันเหมือนกับคุณเองก็รอคอยการติดต่อจากเขา แต่ว่าเขาเองเนี่ย ถามว่าคิดถึงคุณไหม เขาก็คิดถึงคุณนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยในชีวิตของเขาเนี่ย มันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นนะคะ มองว่าตัวเขาเนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องส่วนตัวนะคะ สิ่งที่เขาตั้งใจมุ่งหวังและสิ่งที่เขา วางแผนไว้เนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดนะคะ การที่เขาไม่ได้ติดต่อคุณ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่คิดถึงคุณ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเจออุบัติเหตุในชีวิตมากมายหลายๆอย่างเลยนะคะอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าตอนนี้เขาอยู่สุขสบายดีหรืออย่างไรนะคะ สามเหรียญ หนึ่งไม้เท้า Strength นะคะ มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เขาไม่สามารถติดต่อคุณได้นอกจากในเรื่องของเอ่อปัญหาในชีวิตเขาหลายๆอย่างแล้ว น่าจะมองว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะนะ อาจจะมีครอบครัวเลยก็ได้แหละนะคะนะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้อิสระนะคะที่จะทำอะไรได้ตามตามใจชอบนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือน reset ตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยเหมือนกับแบบว่าเจอเอ่อเขาเรียกว่าเจออุปสรรคในชีวิตก็เลยพยายาม reset ตัวเองให้เริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้มีกระจิตกระใจอะไรที่จะมาติดต่อหรือพูดคุยอะไรกับคุณนะคะนะ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อถึงตัวคุณดีกว่าว่าความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่มีต่อตัวเขา คุณยังคงฝังใจนะคะ ในเรื่องราวความรักระหว่างคุณและเขานะคะ ตัวคุณก็ยังไม่ได้มีใครนะคะ ยังคงคิดถึงเขาไหมคิดถึง บางครั้งคุณก็ร้องไห้เวลาคิดถึงเขา รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกคิดถึงความสุขในวันที่มันผ่านมา ที่คุณและเขาเคยมีร่วมกันมาก่อนนะคะอืม หนึ่งถ้วย คุณยังมีความรักให้คนคนนี้อย่างล้นเหลือเลยนะคะ ถามว่าเขาล่ะ ยังมีความรักให้คุณไหม เดี๋ยวเรามาขยายไพ่ให้นะคะ ราชินีดาบ Chariot หนึ่งเหรียญ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนคนนี้เขายังคง มั่นคงต่อตัวคุณนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้มีอิสระในการที่จะทำอะไรนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะโดนจับจ้องอยู่นะคะนะ มีใครสักคนสังเกตการนะคะ พฤติกรรมของเขาอยู่แบบนั้นเองนะคะนะ ไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหนนะคะ เขาก็ไม่ได้เป็นอิสระเท่าไหร่นะคะ เขาก็ อีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับไม่สามารถที่จะมาวอกแวกอะไรแบบนั้นได้ แต่ถ้าถามว่าเขายังมั่นคงยังคิดถึงคุณไหม ก็ยังคิดถึงนะคะ แต่ถ้าถามว่าใครคิดถึงมากกว่ากัน แม่หมอมองว่า ตัวคุณอาจจะคิดถึงเขามากกว่านะคะนะอืมเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะฝังใจ เขาอาจจะทำอะไรดีๆให้กับคุณก็ได้ในวันคืนที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะลืมเขายากนะคะอืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วเขาจะ take action อะไรถึงคุณหรือเปล่านะคะอืม สี่ไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า ตัวเขาเองนะคะ ในใจเขาลึกๆ เขาก็ยังต้องการที่ ที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณ เพียงแต่ว่านะคะ ในเวลานี้เขาต้องรับบทบาทผู้นำครอบครัว หรือนะคะ หน้าที่การงานของเขามันมีสิ่งที่เขาจะต้องทำ จะต้องตั้งใจทำนะคะ แล้วคุณกับเขาเหมือนมันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค หรือว่าตัวเขาเอง อุปสรรคมันอาจจะอยู่ที่ตัวเขาเองก็ได้ คือเขามีครอบครัวแล้ว เขาคิดว่ายังไงซะ คุณกับเขามันก็เหมือนกับไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้ มันเป็นเพียงเรื่องที่ เอ่อ เหมือนกับเป็นเรื่องที่อยู่ในความคิดความฝัน พอวันหนึ่งความคิดความฝันเนี้ยมันเจอความจริงนะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาจากความ ความรู้สึกเหล่านั้น เหมือนกับต้องมาใช้ชีวิตที่มัน มันเป็นความจริงอะนะคะ มันก็เลยทำให้เขา เอ่อ ค่อนข้างที่จะไม่กล้าติดต่อมาหาคุณ กลัวว่าการที่เขาติดต่อมาหาคุณมันจะเป็นการให้ความหวัง แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้อย่างที่เขาคิด เขาจะทำให้คุณเสียใจอะไรแบบนี้ เพราะเขาก็รู้ว่าคุณเองก็รักเขานะคะ อืม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกคุณได้นะคะ นะคะ เขาจะบอกคุณว่าอะไรบ้างนะคะ สองถ้วย เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณ รักคุณเสมอมา ไม่เคยลืมคุณไปจากใจเลยนะคะ สิ่งดีๆ วันคืนดีๆ สิ่งที่คุณให้เขาและความรู้สึกที่คุณให้เขา เขายังรับไว้และมันก็ยังอยู่ในใจเขาอยู่นะคะ เป็นความรักนะคะ เป็นความรักนะ ระหว่างคุณและเขานะคะ อืม ใจจริงแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีภาระผูกพันอะไร เขาก็อยากจะติดต่อหาคุณนะคะ เขาก็อยากจะมาหาคุณ นั่นคือความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดข้อความดีกว่านะคะ ว่าถ้าเกิดว่านะคะ มีความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ มันจะเป็นข้อความอะไร ถึงแม้จะไม่ได้เป็นอย่างนี้เป๊ะๆ แต่มันจะประมาณนี้นะคะ อืม ห้าใบนะ ตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึงนะคะ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเสียใจ อืม นะคะ เขาคงเสียใจแหละที่ไม่ได้ติดต่อคุณเลยนะคะ อืม อยากให้รู้ฉันครวญคิดผิดในรักที่ก่อ สุดอาลัยหรือไทยใจอาวรณ์ แปลว่าเขารู้สึกผิดต่อคุณน่ะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกผิด แล้วเขาก็รู้สึกว่า อืม เขายังอาลัยอาวรณ์ต่อคุณอยู่ แต่อาจจะแสดงออกไม่ได้เนาะนะคะ จากเธอมาใช่ว่าไม่รักนะคะ อืม นี่เป็นข้อความจากหัวใจของเขา ฉันไม่อาจรักใครได้เหมือนที่รักเธอนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครนะคะ หรือว่าเขาจะไปเจอใครนะคะ คนคนไหนก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนตัวคุณนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ อืม แม่หมอฟังแล้วรู้สึกแบบอินไปด้วยเลยกับความรักระหว่างคุณและเขานะคะ แต่ว่าอย่างว่าล่ะค่ะ เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตโชคชะตานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณและเขามีบุญสัมพันธ์กัน ก็คงจะได้กลับมาพบกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณและเขาไม่ใช่คู่กัน ก็คงจำจะต้องปล่อยกันไปนะคะ อืม สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถ inbox เข้ามาหาแม่หมอได้ หรือว่าติดต่อมาทาง ไลน์นะคะ ที่แม่หมอให้ไว้นะนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ